เอ๊ะ ยอดขายร้านเราเดือนนี้นี่เป็นยังไงบ้างนะ เทียบกับเดือนที่แล้วนี่ขายดีขึ้นหรือว่าขายแย่ลงอะลืมจดบันทึกไว้ด้วยสิ แล้วจะไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนอะอยากรู้จังเลย
พบกับช่องทางการสื่อสารของเราได้ที่ ไลน์ Official Account at Shopee Uni T H Facebook Page อาจารย์ Shopee Facebook Group Shopee University Thailand และเรียนออนไลน์กันสดๆได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายใน Seller Center และมาพบกับวิดีโอใหม่ๆของเราได้ที่ YouTube Shopee University Thailand มากดติดตามกันได้เลยนะคะ
Business Insight นะคะ คือเครื่องมือติดตามข้อมูลทางสถิติของร้านค้าของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมร้านค้า สินค้าที่ขายดี ยอดขายสินค้าของคุณ หรือโปรโมชั่นที่คุณจัดทำลงใน Shopee นะคะ ว่าเกิดประสิทธิภาพมากแค่ไหน ซึ่งเจ้าข้อมูลตัวนี้เนี่ยร้านค้าเนี่ยจะมองเห็นทิศทางของร้านของคุณค่ะ และสามารถต่อยอดนำไปพัฒนาร้านของคุณได้ในอนาคตค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่หน้า Business Insight ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็มาที่เว็บไซต์ Shopee ค่ะ ล็อกอินเข้าสู่ Account ของคุณค่ะ ไปที่ขาย เราก็จะเข้าสู่หน้า Seller Center นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็จะเห็นคำว่า Business Insight เลยนะคะ ให้ทุกคนกดที่คำว่าเพิ่มเติมค่ะ พอเรากดคำว่าเพิ่มเติมแล้ว เราก็เข้าสู่หน้า Business Insight เรียบร้อยแล้วค่ะ ในหน้า Business Insight นะคะ ถ้าหากคุณไม่ทราบความหมายของตัวชี้วัดไหน คุณสามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้ที่เครื่องหมายคำถามค่ะ ซึ่งระบบจะแสดงความหมายของตัวชี้วัดนั้นให้คุณทราบเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับเมนูสำคัญสำคัญใน Business Insight กันค่ะ วันนี้น้ำหวานจะมาแนะนำให้ผู้ขายทุกท่านนะคะ รู้จักกับ สาม เมนูพื้นฐานใน Business Insight ค่ะ ซึ่งก็คือภาพรวมร้านค้า สินค้า และยอดขายค่ะ เรามาเริ่มกันที่องค์ประกอบของเมนูภาพรวมร้านค้ากันนะคะ เมื่อผู้ขายทุกท่านเนี่ยเข้ามาที่เมนูภาพรวมร้านค้า สิ่งแรกที่ควรจะต้องทำก็คือ เลือกช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะดูสถิติของร้านค้าของคุณค่ะ คุณสามารถเลือกดูย้อนหลังได้ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงปีที่แล้วเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะเลือกขอดูสถิติของปีที่แล้วแล้วกันเนาะ กดเลือกเลย หลังจากนั้นตัวชี้วัดต่างๆ ก็จะแสดงตัวเลขที่เป็นสถิติของร้านค้าของคุณค่ะ ซึ่งเจ้าสถิติต่างๆนี้นะคะ คุณสามารถกดเลือกที่ตัวชี้วัดเพื่อให้เลขเหล่านั้นนะคะ ไปพอตอยู่บนกราฟนั่นเองค่ะ เรามาดูรายละเอียดของตัวชี้วัดต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยยอดขาย คำสั่งซื้อ อัตราการซื้อสินค้านะคะ ซึ่งอัตราการซื้อสินค้านะคะ ก็คือจำนวนคำสั่งซื้อหารด้วยจำนวนผู้ผู้เยี่ยมชมร้านค้าของคุณค่ะ ต่อมาเป็นยอดขายเฉลี่ยต่อหนึ่งคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จำนวนผู้เยี่ยมชม ซึ่งจะไม่นับ user ซ้ำนะคะ แล้วก็ยอดชมสินค้าค่ะ นับทุกคนที่เข้ามาดูร้านค้าของคุณค่ะ พอเรามาดูที่กราฟนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ากราฟเนี่ยก็จะเปรียบเทียบตัวชี้วัดต่างๆชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยน้ำหวานหรือว่าผู้ผู้ขายเนี่ยก็จะสามารถเห็นความแตกต่างได้เลยว่าสถิติของร้านค้าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะเจอกับเมนูการจัดอันดับสินค้าค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยยอดขายสินค้า สินค้าชิ้นไหนที่ทำรายได้ให้ร้านค้าคุณมากที่สุดนะคะจำนวนสินค้าที่ขายได้ชิ้นไหนขายได้หลายชิ้นมากที่สุด แล้วก็ยอดชมสินค้านะคะ ชิ้นไหนที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดค่ะ ซึ่งเจ้ารายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวน้ำหวานจะไปลงรายละเอียดลึกๆอีกทีเลยในเมนูสินค้าค่ะ ต่อมาเรามาดูเมนูสินค้ากันค่ะ เมื่อผู้ขายเข้ามาในเมนูสินค้าแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มแรกให้เลือกระยะเวลาที่คุณต้องการจะดูสถิติในร้านค้าของคุณนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอข้อมูลภาพรวมทั้งหมดของสินค้าของเราค่ะ ซึ่งก็จะมีการเข้าชม การเพิ่มสินค้าในรถเข็น แล้วก็สิ่งที่ทุกคนชอบนะคะ ก็คือยอดขายค่ะ แต่สิ่งที่ Business Insight นะคะเจ๋งมากๆเลยก็คือแนวโน้มของตัวชี้วัดค่ะ ผู้ขายสามารถเลือกชุดข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะไปเปรียบเทียบข้อมูลให้เป็นกราฟขึ้นมาได้ค่ะ โดยผู้ขายสามารถเลือกตัวชี้วัดได้ทั้งหมด สี่ ตัวชี้วัดค่ะอ่ะ อันนี้น้ำหวานเลือกจำนวนผู้เยี่ยมชมนะคะจำนวนสินค้าทั้งหมด แล้วก็จำนวนสินค้าที่ได้รับการยืนยันนะคะ แล้วก็ยอดขายค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะมาเทียบกันในกราฟเนอะแต่สิ่งที่เจ๋งไปมากกว่านั้นก็คือ คุณจะสามารถเห็นได้เลยว่าในช่วงเวลาต่างๆเนี่ย ยอดขายในร้านของคุณของแต่ละสินค้าเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างอันนี้น้ำหวานกดดู มีจำนวนผู้เยี่ยมชมเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ แล้วก็เกิดเป็นเงินขึ้นมาได้เท่าไหร่นะคะ เราจะเห็นเลย ซึ่งเจ้าข้อมูลตรงนี้เนี่ยคุณสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าของคุณเนี่ยมีคนเยี่ยมชมมากเท่าไหร่ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเกิดยอดขายได้น้อย คุณสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆในร้านค้าของคุณได้ค่ะพอเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอกับหัวข้อการจัดอันดับสินค้าค่ะ ซึ่งหัวข้อต่างๆนี้นะคะ ระบบก็จะทำการจัดสรรมาให้แล้ว คุณก็จะเห็นเลยว่าสินค้าของคุณเนี่ยสิบอันดับต้นเนี่ยมีอะไรบ้างจากหัวข้อที่ระบบได้จัดไว้ให้นะคะ เช่น จากยอดชมสินค้าก็คือสินค้าไหนเอ่ยที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดค่ะนะคะ แล้วก็เช่นยอดขายสินค้าไหนเอ่ยที่สร้างยอดขายให้กับร้านของคุณมากที่สุด และเมื่อคุณกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้าประสิทธิภาพของสินค้าค่ะ เรามาดูในหน้าประสิทธิภาพของสินค้ากันค่ะ ในหน้าประสิทธิภาพของสินค้านะคะ ชุดข้อมูลเนี่ยจะเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆของสินค้าแต่ละประเภท หรือว่าแต่ละชนิดในร้านค้าของคุณค่ะ ซึ่งคุณสามารถเลือกตัวชี้วัดหรือว่าข้อมูลที่คุณอยากทราบได้เลยนะคะ คุณสามารถเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆได้ ได้ครั้งเดียวเนี่ยมากถึง สิบ ตัวชี้วัดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะลองเปรียบเทียบให้ดูก่อนเนาะอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะดูว่าสินค้าของเราเนี่ยมีผู้เข้าชมทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ติ๊กก่อนเลย แล้วเปรียบเทียบกับคนที่เพิ่มสินค้าของเราเนี่ยในรถเข็นมีเท่าไหร่นะคะ เราก็ดูได้เลยค่ะ และสุดท้ายน้ำหวานขอเลือกจำนวนผู้ซื้อค่ะว่าเขาเพิ่มในรถเข็นแล้วเนี่ยเขาซื้อกี่คน ข้อมูลก็จะโชว์ให้ดูเลยค่ะว่าอ่าสินค้าของน้ำหวานชิ้นแรกนะคะ มีคนเข้าชมทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสาม คน แต่ว่ามีคนเพิ่มเข้าลงไปในรถเข็น สิบหก คน แต่มีคนซื้อแค่ สี่ คนเท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าข้อมูลพวกนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไข อาจจะต้องเล่นโปรโมชั่นหน่อยหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าราคามันแพงไป เราก็สามารถนำไปคิดต่อยอดได้ค่ะ แล้วก็ปรับปรุงสินค้าในร้านของเราค่ะ ต่อมาเป็นเมนูที่สามในหน้าเมนูสินค้าค่ะ นั่นก็คือเมนูสินค้าที่ต้องแก้ไขนั่นเอง ซึ่งเจ้าเมนูสินค้าที่ต้องแก้ไขเนี่ยจะเป็นชุดข้อมูลที่ทำให้ร้านค้านะคะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับสินค้าในร้านของคุณได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าหากคุณสามารถจำได้ว่าวันไหนที่เกิดปัญหาอะไรบ้างขึ้นในขึ้นในร้านค้าของคุณเนี่ย คุณสามารถเข้ามาเลือกวันที่ได้เลยค่ะ พอเลือกดูวันที่ปุ๊บหัวระบบนะคะ ก็มีการแบ่งหัวข้อปัญหาต่างๆไว้ให้แล้วเรียบร้อย ซึ่งระบบก็จะโชว์เลยว่ามีจำนวนสินค้ากี่ชนิด มีกี่ชิ้นที่มีปัญหาในหัวข้อต่างๆบ้างนะคะอ่ะอันนี้น้ำหวานกดเข้ามาดูในนี้เลย อัตราการยกเลิกโดยผู้ขายนะ พอเข้ากดเข้ามาดูแล้วปุ๊บเราก็สามารถกดแก้ไขได้ค่ะ ซึ่งเจ้าข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นหนทางแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูยอดขายนั่นเองค่ะ ในเมนูยอดขายนะคะ เมนูแรกที่คุณจะเจอเลยก็คือ ภาพรวมยอดขายทั้งหมดของร้านค้าของคุณค่ะ ซึ่งเช่นเดิมนะคะ คุณจะต้องเลือกช่วงเวลาที่คุณอยากจะทราบข้อมูลในร้านค้าของคุณค่ะ พอเลือกแล้วนะคะ ระบบก็จะโชว์ข้อมูลเลย ว่ายอดขายในร้านของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอะยกตัวอย่างมีผู้เยี่ยมชมเท่าไหร่ มีผู้ซื้อเท่าไหร่ และเกิดเป็นยอดขายขึ้นมาจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะคะ และเมื่อเราเลื่อนลงมาเนี่ยเป็นจุดเด่นของ Business Insight นะคะ ก็คือการสร้างกราฟนั่นเอง เพื่อให้เราเนี่ยเปรียบเทียบชุดข้อมูลได้เป็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ คุณสามารถเลือกตัวชี้วัดได้เหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้น้ำหวานเลือกไว้ สาม ตัวชี้วัดเนาะ ก็คือจำนวนผู้เยี่ยมชมจำนวนผู้ซื้อแล้วก็ยอดขายนะคะ กราฟก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมาเลย แล้วคุณก็สามารถเปรียบเทียบจำนวนข้อมูลได้เลยค่ะ เช่นอันนี้อ่ะช่วงเวลานี้วันที่ ยี่สิบห้า มีผู้เยี่ยมชม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีคนซื้อ สอง คน เกิดเป็นยอดขาย หนึ่งร้อย บาท เห็นภาพได้กว้างมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะเมนูที่สองในเมนูยอดขายนะคะ ก็คือสัดส่วนยอดขายนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะเจอเลยในเมนูสัดส่วนยอดขายก็คือประเภทสินค้าในร้านค้าของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากร้านค้าของคุณเนี่ยขายสินค้าหลากหลายประเภทนะคะ ระบบจะแสดงให้เห็นเลยว่าประเภทไหนที่ขายดีที่สุด และประเภทไหนที่รองลงมามีปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ และพอเลื่อนลงมาค่ะ เราก็จะเห็นว่าช่วงราคาสินค้าต่างๆในร้านของเราเนี่ยช่วงราคาไหนที่ผู้ซื้อเนี่ยนิยมซื้อมากที่สุดค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่า เอ๊ะ เราควรจะตั้งสินค้าอยู่ที่ราคาประมาณไหนนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ แบ่งตามผู้ซื้อ จริงๆ แบ่งตามผู้ซื้อเนี่ยน้ำหวานว่ามีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าร้านของเราเนี่ยมีลูกค้าใหม่เยอะมากขึ้น หรือว่ามีลูกค้าเก่าเข้ามาซื้อสินค้าเรามากแค่ไหน ถ้าหากว่าเราอยากจะดึงลูกค้าเก่ากลับคืนมา เราก็อาจจะต้องคิดว่าเราควรจะสร้างโปรโมชั่นแบบไหน คุณอาจจะ broadcast ไปบอกเขาว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ หรือถ้าหากคุณอยากจะสร้างลูกค้าใหม่ คุณอาจจะติด follow price ให้ร้านของคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม เมนูพื้นฐานใน Business Insight ค่ะ แต่ว่า Business Insight นะคะไม่ได้มีเครื่องมือเพียงเท่านี้นะคะ มีอีกหลายเครื่องมือให้ผู้ขายได้ไปศึกษาและทดลองใช้เลยค่ะ ติดตามวิดีโออื่นๆเกี่ยวกับ Business Insight ได้ใน Shopee University Thailand ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้น้ำหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ